กราบสวัสดีงามๆครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผม Tanpria มาแล้วครับ
อืม
ล่าสุดคลิปปังของผมนะครับ
วันที่ 19เดือน 9
ล่าสุดคลิปปังของผมขึ้นมาที่ แตะที่ 308,024 ผู้ชมแล้วนะครับ ตอนนี้ 308,024 ผู้ชมครับ อัปเดตเมื่อสักครู่นี้ครับ ขึ้นมา แล้วนะครับ ยอดวิวอยู่ที่ 300,000 ครับ 308,024 ครับ เพิ่งเข้าไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ครับ คลิปที่ผมไปถ่ายปอกุ้งเผาหลักสี่สะพานใหม่ครับ ล่าสุดก็จะ ขึ้นมาแต่ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ขอขอบคุณครับ ขอเจริญเจริญนะครับ ถ้า ผมได้ไปถ่าย สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบผมก็จะได้ นำยอดวิวตรงนี้แบ่งเอาไปเป็นมาลัยให้ น้องนะครับ ผมสัญญาว่าจะเอา ยอดวิวที่ผมได้มานี้ ผมจะแบ่งออกมาเป็นมาลัยแล้วก็ เอาไปให้น้องที่หน้าห้านนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้า มาให้กำลังใจ Tanpria มาแล้วนะครับ ขอให้ยอดวิวนั้นปังๆดันๆขึ้นไปอีกนะครับ รู้สึกว่ามันก็กำลัง เมื่อวานเมื่อตอนเย็นนะครับ เมื่อวานตอนเย็นผมมองดูยอดวิวอยู่ที่ 300,000 กับอีก 5,000 กว่าวิวนะครับ แล้วมาดูตอนเช้าก็กระโดดขึ้นไปอีก 2,000 จาก 5,000 3,000 เลยครับ จาก 5,000 ตอนเช้า เมื่อตอนเย็นเราดูอยู่ที่ 305,000 วิวนะครับ กระโดดตอนเช้ามาขึ้นมาอีก 3 ตอนเช้าขึ้นมาอีก 3,000 นะใช่ไหม 5,000 6,000 5,000 6,000 7,000 8,000 ใช่ไหมกระโดดขึ้นมาอีก 3,000 นะครับ สุดยอดมากเลยครับ เราดูแค่ตอนเย็นนะครับ แค่ตอนเย็นเรา ได้แค่ประมาณ 300,000 กับ 5,000 นะครับ แค่ตอนเย็นนะครับ ตอนเช้ามา กระโดดขึ้นมาอีกเป็นเพิ่มขึ้นมาอีก 3,000 ถือว่ายัง คล้ายๆว่ายอดวิวนั้น ยังไหลขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ YouTube คล้ายๆว่า คลิปนั้นน่ะกำลังลอยอยู่ครับลอยอยู่ใน YouTube เนาะคล้ายๆว่า YouTube ก็ดันครับ คล้ายๆเป็นคลิปลอยให้ FC นั้นทุกท่านนั้นได้เข้ามาชมกันนะครับ มันจะลอยผมลองใช้ User อีก อันหนึ่งลองกดเข้าไปดูแล้วมันก็ เราเลื่อนดูคลิปอื่นแล้วก็ คลิปนั้นก็ลอยอยู่ข้างล่างนะครับ มันคลิปคล้ายๆว่าคลิปมันยังลอยอยู่ทำให้แฟนๆ FC นั้นได้เห็นกันนะครับ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วให้กำลังใจ Tanpria มาแล้วในคลิปปัง ของน้องเองนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ